I've got that lightning inside me, son of a god. I'm like a titan that's rising, oh, just you watch. I'm stepping into fate. There is no time to waste. I've got that lightning inside me. This is how legends are made. This is how legends.
สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม นี่ก็เป็น CRF สามร้อย แอล อีกหนึ่งคันนะครับ ที่ลูกค้าต่างจังหวัดนำรถมาด้วยตัวเองนะครับ มาติดตั้งของแต่งที่เลือกไว้นะครับ ทั้งคันนี้ราคาตกไปที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ก็แต่งสไตล์คล้ายๆกับคันที่เพิ่งรีวิวไปแรกๆเลยนะครับมาดูครับว่าแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมีภายนอกนะครับที่แต่ง ชุดล้อโมตาดนะครับ นี่สีดำตัดแดงเนี่ย ตอนนี้มาแรงมากนะครับ แล้วก็จะมีท่อไทเทเนียมนะครับ นี่สวยแล้วก็เสียงเพราะมากนะครับ ท้ายสั้นนะครับ ตัวนี้มีเฉพาะแผ่นเหล็กนะครับสามารถใส่กับชุดน็อตเดิมได้เลยนะครับ ตัวแผ่นนะครับจะกันรูข้างในไว้นะครับ ถ้าเวลาเราถอดท้ายออกมาเนี่ย ตัวนี้ท่อไทเทเนียม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ถ้าเป็นสแตนเลสนี่ก็ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มาดูของแต่งอย่างอื่นกันครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีกันแคร้งอลูมิเนียมของเทพนะครับ นี่งานสวยนะครับ หนาขาเบรกของ ZETA นะครับ พักเท้า Super Zero นะครับ นี่สีแดง กระทุ้งเบรกหลัง ZETA แท้นะครับ โช้คหลังนะครับ เปลี่ยนเป็นของ YSS นะครับ แบบมี sub tank นะครับ ตัวนี้โช้คตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เปลี่ยนแล้วรู้สึกดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นบังโซ่ ZETA นะครับ คันเกียร์ ZETA นะครับ จานหน้า Arashi จานโต สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ด้านบนก็จะมีแฮนด์ Renthal Twinwall เก้าเก้าหก นะครับ นวมเปลี่ยนเป็นนวมสีแดงนะครับ ปลอกแฮนด์ ProGrip นะครับตัวนี้เป็นแบบปลายปิด แต่ว่าเราสามารถตัดปลายออกได้นะครับ ตัวนี้นุ่มมากนะครับ ไม่ลื่น ไม่ว่าจะจับมือเปล่าหรือจับถุงมือก็ใช้งานได้ดีนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมือเบรกมือคลัตช์ของ ZETA นะครับ สามนิ้วนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เกาะมือกว่าเดิมนะครับ การ์ดแฮนด์ ZETA Armor นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดฮิตเลย แล้วก็หูจับแผงคอการ์ดแฮนด์นะครับ นี่ ครบเซตเลย รายละเอียดและราคานะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยเดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปนะครับ ว่าอันไหนชิ้นไหนราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมอื่นๆก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ฟังเสียงท่อนิดนึงนะครับ นี้เพิ่งออกมาใหม่ๆเลย วิ่งได้ไปโลกว่าเองนะครับ ผมขี่มาอีกนิดหน่อยท่อตัวนี้มีจุกลดเสียงให้นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ใส่จุกลดเสียงนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ